ครับครับก่อนอื่นสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะครับเนาะงวดที่แล้วจับคู่หลุดนะครับผมกราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะครับแต่ว่าวิ่งเข้า8นะครับวิ่งเข้าเลข8นะครับจับคู่หลุดมา2งวดแล้วสิครับเอาแก้มือใหม่นะครับเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมก็มี
สวัสดีค่ะ
FC ขอมานะครับ อยากได้วิ่งนะครับวันนี้ทำให้แล้วนะครับอันนี้ให้ดูสถิติเก่านะครับอันนี้สำหรับสายวิ่งนะครับทำผมสถิติไว้
ค่ะ
นะครับไอ้ที่เหลืองๆนี่คือเข้านะครับผม อันนี้ที่วิ่งมานะครับ
อืม หลุดจักเที่ยไปน้อเลขวิ่งนี่
ปีนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับนี่นะฮะ
ค่ะ เข้าตลอด
เข้าตลอดนะครับเลขวิ่งมันมาแค่ตัวเดียวแต่ว่าจับคู่นะผมยังจับคู่ยังไม่เก่ง นะครับ
ค่ะ กำลังศึกษา
ใช่แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเอาของคุณแม่หลักสิบมาจับนะครับ
โอ้ เพิ่นให้จับบ่โอปอ
นี่สถิติของผม
เพิ่นบ่แพงแม่นบ่คุณแม่หลักสิบ
นะครับ ไม่แพงครับผมขออนุญาตท่านแล้วนะครับมาจับสูตร หน่วย หลักหน่วยของผม
เลขวิ่งนี่บ่เคยหลุด
ใช่ครับ
งวดนี้วิ่งตัวใดค่ะ
งวดนี้วิ่ง5วิ่ง9วิ่ง8ครับผม
วิ่ง 5 วิ่ง 9 วิ่ง 8 นะคะ
ครับ
สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะเนาะ
ใช่ เด่นคือ 9
ไม่เคยหลุด เด่นคือ 9
ครับผมเด่น9
ก็
เด่นนะฮะ
ไปจับเอาสำหรับผู้ใดชอบ มันมาหลักใดล่ะเลขวิ่ง
ส่วนมากสถิติเก่านะมันมาได้หมดครับผมหน่วย10มันมาได้หมดนะ
อืม
ครับ มันมาได้หมดนะครับ ทีนี้ของคุณแม่หลักสิบเนี่ยของท่านก็ปีหนึ่งยังไม่หลุดเหมือนกันท่านว่าอย่างนี้เนาะก็เลยลองประกบใส่กันดูซิว่างวดนี้จะเป็นยังไง
ค่ะ รบกวน
นะครับ
เดี๋ยวอันให้ FC เบิ่งวิ่งชัดๆก่อนเด้อบาดนี้
ใช่อันนี้วิ่งชัดๆก่อนเนาะ
เดี๋ยวก่อน เพิ่นสิว่าบ่เห็นน่ะนะ
ใช่ครับ
มันอยู่ไกล เดี๋ยวดูทีละกล้องเอ้า
เอาทีละกล้องเนาะครับเนาะ
หลายกล้องเด้อ FC คนคุมกล้องมีผู้เดียว
ครับ
เดี๋ยวเด้อ
ครับ <laughs> อันนี้สถิติเก่านะครับผมอันนี้ที่วิ่งมานะครับมันเข้าแต่ละงวดละงวดนะครับ
ค่ะ คือทำให้ดู
ทำให้ดูสถิติไว้นี่ผมจะทำไว้มันจะออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ สำหรับผู้มีสูตรนี่สิง่ายเด้เนาะ
ใช่ครับสำหรับคนที่มีสูตรนะ
เขาจะชอบดูเลขวิ่ง
สำหรับอาจารย์ที่เก่งๆนะฮะ
ค่ะเอา
นี่นะครับผมจะทำวิ่งไว้ตลอดนะครับแล้วตัวที่ออกนะครับนี่งวดที่แล้ว8
เดี๋ยวเด้อ ค่ะงวด
มันก็ออก883มันมาหลัก10 10บน นะครับ
อันนี้สูตรวิ่ง
ใช่
เดินดีไม่หลุด
ก็เดินดีอยู่นะครับ ก็
มี 5 มี 9 มี 8 มันหลักใดก็
มี 5มี9 มี8 ลองดูผมก็เลยไปจับสูตรกาของคุณแม่คุณแม่หลัก10ท่านบอกว่า10บนน่ะ10บนแม่ ยังไม่หลุด ก็เลยลองจับสูตรของคุณแม่ดูงวดที่แล้วลองจับแล้วแต่ว่าของผมมี8อยู่แต่ว่าผมไม่เอาเบิ้ลใส่แค่นั้นเอง มันชนกันที่8อยู่ ผมก็คือว่าเราก็ยังไม่เก่งนะครับผมก็เลยยังไม่เก่งพอรอบนี้ก็เลยใส่เบิ้ลให้เลยนะฮะมันตรงกันนะครับก็มี ตรงกันน่ะมี
พยายามต่อไป ถ้ามันเข้าจั่งค่อยลงทุนเด้อพี่น้องเบิ่งไปซะก่อนเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงปรับสูตร
ใช่ครับ
ค่ะแล้วทีนี้จับหรือยัง
ถ้า จับคู่เรียบร้อยแล้วครับผมจับคู่เรียบร้อยนะฮะแต่เลขวิ่งก็ยังไม่หลุดเนาะแต่จับคู่เนี่ยผมหลุดมา2 งวดแล้ว
อืม ค่ะ อืม
FC นะครับก็ลองดูนะครับเผื่อมันเข้าเผื่อมันไอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง
ค่ะ แต่ว่าก็มี ฝันอยู่ ฝันนี่ฟังไว้ก่อนเนาะ ฝันว่าจั่งใดเกาะ
ฝันว่า มีคนน่ะเขามาหานะครับ
อืม
มีคนเขามาหาแล้วเขาเอาเงินมาให้
อืม
เอาเงินมาให้ ก็เลย
ให้จักบาท
ให้แบงค์ร้อยอ่ะ4ใบ แล้วก็ แบงค์20 6ใบ
อืม ตัวใดล่ะหั้นนี่
แล้วก็เหรียญบาทเหรียญ5บาท1เหรียญ
อืม โอปอเพิ่นตีตัวใด
เป็น465
อ
นี่แหละครับแกให้มาอย่างนี้นะครับ
ืมฝันน่ะ
มาจ่ายค่าของหรืออะไรเนี่ยที่ผมฝันนะครับ
อืม
ก็เลย465 456นี่แหละครับผมก็เลย
ไสขอเบิ่งเลขวิ่งคุณแม่หลักสิบหน่อยค่ะ
คุณแม่หลักสิบใช่ไหมเบิกทรัพย์
ค่ะ FC สนใจหลายเดะ หลักสิบนี่
ไหนนะเดี๋ยวผมหาก่อนนะเบิกทรัพย์เอาไว้ไหนให้คุณแม่หลักสิบ
อ๋อ เมื่อกี้ไงคุณแม่หลักสิบ คือ
นี่เจอละ
โอปอสิใช้สูตรคุณแม่หลักสิบ โอปอนี่สิอยู่ส่วนมากสิอยู่หลักใดของโอปอ
ของผมหลักหน่วย
อ๋อ
หน่วย10ของผมก็มาเหมือนกัน
ค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้ของคุณแม่หลักสิบ
ใช่
จะมาจับใส่หลักสิบ
ใช่ปะทะคุณแม่หลักสิบเลยนะฮะ
อ๋อ คือเพิ่นบ่แพงสูตรเพิ่นให้เนาะเพิ่นบอกเอาไปจับโลดเนาะ
ไม่แพงครับผมไม่แพง ใช่ครับ
ค่ะ ก็เลยว่าที่มาของ การปรับสูตรใหม่คือจะให้มันน้อยลงแล้วก็แม่นกว่าเก่า
การปรับสูตรใหม่
สูตรเก่ามันเข้าอยู่มันหลายโพดเนาะ
มันหลายหางครับผมก็เลยแต่มันเข้าเลย
เลขฝันตัวใดก่อนงวดนี้เลขฝัน
เลขฝัน456แล้วก็495 ครับผม
อ๋อเรามาเบิ่งกันว่ามันสิเข้าสูตรบ่เนาะ
ส่วนชอบคือ598
ฮะ คือมัก598
คือผมเอาไอ้เนี่ยมันเลขวิ่งด้วยกันมันเคยเข้า3ตัวไง
จับใส่กันสิบ่
ก็เลยใช่ 598
เลขวิ่งจะเป็น5เป็น9เป็น 8เลยเอามาใส่กัน
ใช่ครับมันเคยมาด้วยกัน 3ตัวใช่มาบ่อยเหมือนกันนะ
อันนี้ชุดบนบ่ค่ะ
ชุดบนครับผมชุดบน
แต่ว่ามันก็เคยหลุดลงล่างเนาะ
แต่รู้สึกว่ามาล่างเนี่ยหลายงวดแล้วนะไม่แน่นะบนล่างนะครับ
ค่ะคือ
เป็นสูตรบนก็จริงแต่ว่ามาล่างเหลือเกินพักนี้
คุณพ่อที่ไหนนะให้มา
ต้นกำเนิดก็คือคุณพ่อเมืองเพชรครับผมต้นกำเนิดเลยนะครับ
ค่ะ คือเพิ่นมาสอนสูตรเลย
ใช่มาพ่อเมืองเพชรนะครับแล้วก็มีอาจารย์มาสอนหลายๆอาจารย์นะก็คือมาหยุดที่
ค่ะ
ลองคำนวณเลขวิ่งดูก็เลยปรากฏว่ามันเข้า ก็เลยเอาสูตรของอาจารย์หลายๆท่านมาประยุกต์นะครับแล้วมาเจอของคุณแม่
อืม ถ้าจะวิ่งนี่ไม่หลุด
ยังผมยังไม่หลุดนะ
มันบทวิ่งบนบ่จ้า
มันมาบนล่างแม่เบิกทรัพย์
แต่ส่วนมากสิเก่งทั้งบนเนาะ
ครับ
บ่หันวิ่ง8มีบ่
มีครับ8
เออ มันก็มาบนเนาะ
ใช่
มา388เนาะ
ครับ
ถือว่าส่วนมากจะมาบน
มัน เอาแน่นอนไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
มาบนล่างแล้วกันครับ
ค่ะ
ไปดูพร้อมดูยังครับผม
อ๋อ
อ่ะอันนี้จับคู่นะครับ วงกลมคือเน้นนะครับ มีแค่นี้แหละครับผม
จะได้จับนิ่งๆ
ไม่มีโค้งสุดท้ายครับ มีแต่จะย้ำให้อย่างเดียวพอ
อันนี้ปรับใส่สูตรคุณแม่หลักสิบเหลือแค่นี้เนาะ
ครับผม มีแค่นี้ครับ
ค่ะฝันนี่456
ครับ
ก็ได้กลับหัวเป็น495
ครับ
สองตัวนี่จับเล่นเอาเนาะ
ตอนแรกจะเขียน459ทำไมมันเป็น495ไม่รู้
อืม เดี๋ยวมาตั้งพีน้ำเลย
ครับ ส่วน598นี่คือชอบส่วนตัวครับผม
เอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
คือจะปะทะเลขฝัน
เด็กฝัน
ฝันนี่ก็แล้วแต่ FC สิมักเลขฝันเนาะ
ครับ แต่ผมชอบนะ598นะ ผมชอบนะ ครับ
598เออจับวินใส่กันได้เคยมานำกันบ่ค่ะ
เคยมาด้วยกันครับผม
เลขวิ่งนี่จะไม่หลุดเลย
เลขวิ่งยังไม่หลุด
ก็จะมีอยู่3หาง
ใช่
คือ FC ก็ ลองเอาไปคำนวณหรือว่าไปเทียบสถิติเบิ่งเนาะค่ะ
นี่ อันนี้สถิติเก่าที่ผมทำไว้ตลอดนี่นะครับ เป็นเลขวิ่งนะครับ
ค่ะนี่เด้อค่ะอันวงกลมนี่คือมันมาบ่จ้ะ
มันมาครับมันมา อันนี้งวดตกงวดแล้วก็ที่เข้า
โอ้งวดที่แล้ววิ่ง4วิ่ง2วิ่ง8 มันก็มา 88โอ้883
ครับมันก็มา 883 ครับ
ไม่ใช่388สิ
เออ388 ขออภัยขออภัย
เออ
ถ้าผมไปเขียน883 โอ้
เออ 388ตัว
388แสดงว่าเข้าบนล่างอยู่ ไอ้เข้าหน่วย10อยู่บน
เออ ค่ะ ก็คือ
ผมเขียนผิด
สถิติก็ออกทุกงวด
ก็เข้าอยู่
ตั้งแต่วันที่1ลงมาเนาะ 1
วันที่ 17มกรา
1 หา17มกราเนาะไล่ลงมาจากข้างเทิงเลย
ครับ จนถึง2พฤษภาก็ยังไม่หลุดนะครับ
ค่ะ สำหรับเลขวิ่งไปได้เนาะ
ใช่ ครับ
ผู้ใดชอบเดี๋ยวสิเอาขอเบิ่ง
ลองดูครับผม
FC
เผื่อชอบเนาะ
ใกล้ๆมาบัดนี้สิ
เผื่อเป็นแนวทาง
ไล่เรียงให้ FC เบิ่ง จะได้เห็นชัดๆใกล้ๆบางคนว่าอยู่ไกลเกินไปเดี๋ยวบ่เห็นว่าซั่น
ครับ กลมครับผม
อืม
แต่เด่นที่สุดอะผมชอบ59เด่นมากชอบมากเลย
เออ
นี่ครับ
มักแรง
59 59กับ56เนี่ยครับ
เอาลองเบิ่งแซมเปิลเบิ่งงวดนี้
ครับ59มากมากคักเลยครับ 59
ค่ะเพราะว่า จะให้ FC ดูเลขวิ่งสถิติเลขวิ่งแล้วก็ จับคู่นี่อยากหลุดบ่คือเลขวิ่งเนาะ
หลุดมา2งวดครับผมแต่วิ่งยังไม่หลุดนะครับ
อืม ค่ะนี่เด้อค่ะฝั่งนี้สิเป็นเลขวิ่งฝั่งนี้จะจับคู่เนาะ
ครับ อันนี้สถิตินะครับผม
แคปไว้ ค่ะสถิติเก่าแคปไว้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นแนวทางเท่านั้น